ทุกคน EP 2 วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ระยะทางในการเดินป่าเข้าไปในน้ำตกขุนห้วยขี้เท่อกันนะครับ เมื่อเราจอดรถเสร็จแล้ว เราก็เดินขึ้นกันเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านบนผมก็ขึ้นมาจากโดมที่ปลูกผักแล้วผมก็เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ที่อยู่ป่าข้าวโพดนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เข้าป่านะครับ เห็นไหมครับว่าบรรยากาศข้างบนสวยมาก ด่านแรกที่ต้องเจอนะทุกคนเราจะผ่านห้วยน้ำนี้ไปนะครับเห็นไหมว่าทางชันมากแล้วฝนตกด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ซึ่งการเดินนะครับ การเดินไปน้ำตกขุนห้วยขี้เท่อก็คือใช้เวลาเพียงประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเองทุกคน ให้ทุกคนเดินตามท่อประปาภูเขาสีฟ้าๆนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จะไม่มีหลงแน่นอนนะครับ และนี่คือเหตุผลทำไมผมจึงชอบเดินป่าในช่วงหน้าฝนที่มันมีความลำบาก ก็เพราะระหว่างทางมักมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเสมอ เสียงหัวเราะที่ทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วมาเจอกันพูดคุยกันทักทายกันระหว่างทางนะครับ และให้กำลังใจกันตลอดเมื่อเดินผ่านว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว แต่ที่ไหนได้ไม่ถึงเลยเดินไกลอยู่ เมื่อเราเดินผ่านมาสักพักนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ แสดงว่าทุกคนใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าใครมาคนเดียวจะไม่มีเพื่อนบอกเลยนะครับ เพื่อนเต็ม เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะครับ เราก็จะเดินผ่านลำน้ำหรือลำห้วยนะครับ มาที่น้ำตกมันไหลผ่านมา เราก็จะเจอน้ำตกสวยๆแบบนี้ครับ
ลองเธอบอกว่ารักกัน ใจฉันมันก็อ่อนแอพ่ายแพ้ใจให้กับเธอ ลองภาพลวงที่ดูสวยงามพาให้ต้องเพ้อ
เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำ